โอ้ มื้อนี้คือสิล่ำบ่ได้ดอกอาจารย์
เป็นหยังครับ
พระเอกเมื่อยโพด
โอ้
พระเอกน้ำเบิดพะนะ
โอ้ถึงกับเบิดเลยบ่เดี๋ยวนี้
บ่แม่น้ำกินนี่แม่มันเบิดนี่แม่
โอ้โอ้โอ้
น้ำเมิดนั่นตัวสู้มือโพด
เอา
ขอให้พักเศร้ามีแห้งจากมือเนี่ยได้เจ
เออเออ
ซอ
บอกเองเด้ บอกเองเด้นี่
เอ๊ะ เห็นมานะ
ตามใจ แม่เจ้าเถิดลา
ลำเลียงอย่างน้อมือนี่
มึงเลยเด้อ
ผู้ เพิ่นเลี้ยงเฮามา ผู้เพิ่นพาน้องใหญ่ โอ้ยคนที่เพิ่นคาดไว้เป็นเคยนั้นบ่แม่นชาย ความที่ไอ้ฮักน้องก็หูอยู่น้อเต็มใจ แต่ก็เหมือนความหมายพ่อแม่นางเพิ่นสั่ง อา
พอได้สั่งดอกอย่าคิดไปเองไร
เหลือใจหลายเด้ลา
โอ้นั่นบอกว่าอย่าคิดหลายแหม
แม่
อย่าคิดหลาย
ไอ้โอ้ย
ก็เลยสีบ่เลี้ยว
สิหลงกว่าล่ำน้ำนั่งอีกนี่ละ
จะมาด่านางเอกที่ไหนเดี๋ยวนี้
เอาติ
เนี่ย
ขอโทษลืม
เจ้ากัดเบ้าดีๆแล้วข่อยจะเนาะ แม่อายเป็นเศร้านะ
เพื่อหากินเศร้า คำ
สมาธิสั่นนี่
บ่ เป็นแนวอวดโอ คือเขานั้น ท่านผู้มี คนงาม
อันนี้ ใจของชายมาหลายแท้ บอกง่ายๆแล้วบอกแค่ เที่ยวแปรปิน อายบอกซื้อ แล้วพลิกได้ง่ายขายฝ่ามือ ตัวผู้นั้นผู้นี้หัวใจพี่เปลี่ยนบ่เศร้า ลาเห็นสาวใดก็อยากเว้า เอาความหล่อสะพันหา เที่ยวสบตาให้สาวหลง หักบ่ลง ดอกเด้ออาย
หักบ่ลงแล้ว แนวเจ้าของลอยมักเบารุ่นน้องเนาะ
เว้าไปอีกละ ข่อยบ่ได้มักเด้อพี่น้องทั้งล่างพุ่นน่ะ เจ้าอีหยังอีหยังนี่นี่นี่หน่อยย้อนเดี๋ยวข่อยตลอดเลย
เออ นั่นนะ
เจ้าตัวข่อยบ่ได้หรอก
ข่อยสิโทรหาบิวจิตเด้
บอดจีน
โอ้ยล่าสุดได้น้องสาวหลาไหมได้เอี้ยแล้วไหมยังไม่พัชรีบัดนี้ไปพ่อบิวจิตชริยาโอ้ยพี่น้องพระป้าพ่อกฐิน
รถสีพระพลนะ
พ่อกันมือใดมุนนี่เล่เลย
จะเป็นคือกันค่ะพ่อกันเมื่อแรกตำรวจมาเลย
เป็นยัง
รถตำรวจมา
มีพิรุธ
อย่าหาเบาหลายอรดีบ่เคยมักบาวหลุนน้องจะเทียมมีแตะขังลางพุ่นขอเสียงคนมักบาวหลุนน้องเลยค่ะ